สวัสดีครับพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสัวสดิ้งโอ้เสียงคอย มื้อนี้นอนเบิดมือนะคะ ขออภัย มีอยู่คลิปเดียววันนี้ได้ลงคลิปเดียวเพราะว่านอนหมดวันคอยสิเป็นอาการแบบว่าพี่น้องคันฮู้เมียกลางเดึกเด้อฮู้เมียกลางเดึกแล้วก็นอนบ่นอนบ่หลับบัดที่นี่เด้อแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เป็นเบิ่งตาข่อยจากปกติสั้นเคิงตอนนี้ประมาณแปดสั้นเคิง <laughs> ลุบเข้าไปเอิงเติงอืม ก็เลยแบบว่าไม่สามารถพาตัวเองขึ้นมากิน พาตัวเองขึ้นมาทำอะไรได้นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปแรกและคลิปเดียวของวัน <laughs> คือกินข้าวตอนสองทุ่มไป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 มาไปมาอหย่างลูกเอาบคอบคอครับบคอครับบคอครับ มาทักทายพี่น้องอืมอืมเอาสวัสดีครับดีๆสวัสดีครับดีๆเออเศร้าไข่ไหมตอนนี้ใส่เปลี่ยนแล้วแม่ที่กินข้าวปะเนี่ยแม่ไม่ได้กินข้าวเบิดเมื่อแม่หิวข้าวเด้อลูกเด้อ เรเมนูแปะซะปลาคอใหญ่พี่น้องเอเห็นบ่หัวหัวมันครับ เอาไปเล่นน้ำพี่ปังก่อนไป บอกพี่ปังเอาให้ก็ได้ไป ไปฮะอยู่ใส่สีแดง เออไปบอกพี่ปอนเฮ็ดให้ไป เออ มา ก่อนสิกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้ายองไปเคาะประตู เป็นกำลังใจให้มีสวบน้ำแดง ปลาปลาคอพี่น้องปลาช่อนค่ะ เพื่อนเพื่อนหนึ่งเพื่อนหนึ่งพี่บอลปลาตัวป้างปลาตัวสมัยน้อง เออ แล้วก็เอาอยู่น้ำแพงว่าไหมเหรอ พี่ป้างไปไม่ไม่ไปเอาเครื่องของน้องกระเบื้องน้องนะลูก แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วส้มธรรมดา ขนมจีนนะคะ แล้วก็ผักเยอะๆนี่ นี่แบบนี้แต่ซ้ำมันต้องห่อเนาะเอาผักกะหล่ำเอ้ยผักสลัดห่อผักสลัดห่อแล้วก็เอาผักหอมผักชีเนี่ยใส่ด้วย แล้วก็เอาเนื้อปลาใส่ กินเป็นคำเป็นเมี่ยงแบบนี้ ผักสลัดมาจากไหนเฮ้อ โอ้โอ้โอ้ เค เอฟ ซี เจหญิงโอ้ยเจหญิงเจใหญ่จากเมี่ยงขอนแก่นฝากมาให้ขอบคุณหลายๆอุดมสมบูรณ์ย้อนเจหญิงอุ้ยสลัดฝรั่งนะนี่ไม่ใช่สลัดธรรมดานะยายตำแจ่วส้มธรรมดาอืมอืมอืมอ๋อให้รอบๆมันก็แลดี อืม อร่อยมาก พวกหนึ่งคำใหญ่โผดหามเอ้ย จับเอาปหมด ตอนนี้จะใส่คำน้อยๆแล้วก็เอาผักเอาผักตามเอาเด้อยาย แจ่วส้มสะใจมาก โอ้ย ห่อเข้าไป ห่อเข้าไปคุณแม่ นี่จะลากินยังอ่ะ ขนมจีนน้ำยาเหรอ เขาไม่ได้ให้น้ำยาป่ะแม่นเหรอ
ต้องกินแต่
อืม ต้มตีน เอาไปให้เป็นน้ำยาเชย
เคยเหรอ
สวยเนาะ อืม อืม จุ่มแบบนี้เลยย่ายขอจีการห่อ
ง่ายกินง่ายใจเราจะ
ผักเนาะ
ว่า ปัจจุบันการปัจจุบันเขาได้
ที่จริงกะ อืม อืม
เออ
งั้นก็ อ่ะ
ไปกินผักต่างประเทศ
อืม เต็มถังอาญาอยู่ก็บอกมากิน อืม
เห็นหลายอยู่กันนึกว่าของไทยเขานี่เนาะนึกว่าของลาว
อืม
ลืมข้าวว่ามาจากเจ๊หญิง
อืม อยู่ไกลปานใดกะอันนี้ยินข่าวว่าสิมีผู้มา ฝากมาให้เจระหาบกับตาหนึ่งเจ๊หญิง เป็นมันเลิศจากเพจอ่า เจ๊หญิงผักอหย่างบุ <laughs> มาแช่เอาเด้อเจ๊หญิงเด้อ อืม นางไลฟ์สดตลอดนะเจ๊หญิงอ่ะ ทำเพจอ่ะ ผักมีเป็นพันๆชนิด อืมน้ำเข้า เมื่อรถสิบรอบค่ะ อืม
มารับผู้หอผัก
เอาไปเบิ้ง อืม อย่างก็
มารับผู้หอผักแค่ติเนาะ
รับไปบอ อย่าบอกหลินเนี่ยเอาแค่นั้นน่ะ พลังงานมันเป็นจิบจิบก้นบอกขออภัยค่ะ อืม อืม เอาหยอกว่าได้ซุ่มเนี่ยหาแต่คนเฮ็ดงานเด้อ เออ คือต่อไม่ใช่หมูแดงผู้นึงกันบ่ต้องการ ต้องการยะยุลา อืม อืมอืมอืม
ไป แถวบ้านเขาบ่
ชัยภูมิหมูใหญ่หมูแดง
ย่างลงแล้วไปทำไปถูบ้าน ไม่เรียกให้ไปบ้าน
เจ้าว่าต้องไปดอก เพราะว่าเจ้าสิเบื่ออาหารก็ ก็เอฟจากร้านนี่แหละไปกิน อันนี้ที่จะว่าเบียร์กินซุมื้อเนี่ย กินมาปีกว่าแล้ว อืมโอ้ยจุ่มอันโอ้ย บ่ฮอดอกอันนี้จุ่มเรากินกับผักดีกว่ายาย อืมชิ้นใหญ่ๆแบบนี้แหม พีก้างออกดีๆ อืมน้ำจิ้มส้ม ยาวส้ม ตัวนี้ของแป๊ะตะคือ ผัก ถ้าผักหน่อยก็ไม่อร่อย ต้องผักเยอะๆถึงจะอร่อย มันมันกินแล้วอร่อยได้ยาย อร่อย
สิว่าอยู่
อืม และที่สำคัญแจ่วส้มต้องส้ม
เก็บแล้วก็ต้ม
อืม แจ่วส้มห้ามยังผสมมาเจ้ อืม เอาละ เอาละมันนี่ลุง เมาเหล่าเรียกก้างให้ควายแล้ว อืม ดีนะ ที่ปลายลิ้นเราสัมผัสได้ว่าอะไรก้าง
เราบ่ทันได้เมา
แต่
แต่เราเปล่ามา
โอ้แล้วเฝ้า ยายาแล้วเป็นแฟนตัวยงก่อนนี่แล้วเบิ่งทุกคลิปแล้วเนี่ย อืมเมื่อหนาไม่ได้กินฝีมือแซ่บๆของเรา
แต่โดนแกล้ง
อืม กูเฮ็ดอาหารหนึ่ง กูแต่งหน้าให้หนึ่งต้องยอม เพิ่นว่าอย่างเขาต้องว่าน้ำเพลินเหมิด อาจารย์อีถือแกล้ง จื้อไว้คุณแม่ขา
ค่ะว่าเฮายังไง
อืม ท่าน
ง่ายกินง่ายแซ่บทุกอย่าง
อืม มา เมื่อผีจริงจะมาแล้วพี่น้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>